ใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบ้เลิศสมัยแต่นี่เค้ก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 เห็นมาบัดทีนี้มาเปิดเค้กน้ำกันเลิศสมัยแต่เลยโบ้ช่วงกักตัวโควิดบ่เลิศสมัยแต่เลยเห็นบ่บักเน่ บักเน่บักเน่กับอีเถิกอ่ะพากันแบบว่ากักตัว14 วันพากันไปกินข้าวกับบักต้วมบ่พากันไปกินข้าวกับบักต้วมมันกักตัวแบบใดกัน บ่เลิศสมัยแต่เลยโอ้ย บ่มันจิระบาดโควิดมันจิระบาดบ่เห็นใจคนอื่นเลยเนาะบ่กักตัวก็ต้องอยู่ในบ้าน อันนี้มันเป็นอัน หยังเนาะเพิ่นเอิ้นนี่ หวนๆอายขึ้นหวนๆมันเป็นลูกหยังเนาะอัน นั่นละนั่นละ นั่นละลูกนั่นน่ะบ่ กักโตนะการกักโตมันต้องอยู่ในบ้าน บ่แม่นว่าออกไปกินข้าวข้างนอก แล้วบัดนี้ให้คนมาสร้างกำแพงบ้าน ให้คนมาสร้างกำแพงบ้านก็ไปปะเจอเขาเห็นบ่ การกักโตมันต้องอยู่ไผอยู่มันแม่นบ่พี่น้องมันนี่เขาเอิ้นกักโตอันนี้กักโตหยังให้คนไปสร้างกำแพงเฮียนกำแพงเมืองจีน บ่ให้คนไปสร้างกำแพงเมืองจีนอยู่บ้านเพิ่น เลิศสมันแต่นเลยคันสิสร้างอีหลีก็รอให้กักโตแล้วก่อนจังสร้างเนาะจ้ะเนาะบักแถ เห็นบ่บักแถเอ้ยบักแถ กับอีเถิกแม่ เพิ่นเอิ้นอีหยังน้อนี่เนาะ อันนี้แหม่ แม่เพิ่นเอิ้นหยังน้อนี่เนาะฮ้อนๆไอ้ขึ้นฮ้อนๆนี่ นั่นน่ะลูกอีหยังหน่อยที่เขาไปเวลาเขาไปสั่งน้ำแหม เวลาเขาไปสั่งน้ำ เพิ่นเอาใส่ให้แหม นิ่มฮ้อนๆไอ้ขึ้นฮ้อนๆ ตัดเลยนะคะเค้ก มากินน้ำกันพี่น้องทุกคน มีอันนี้พร้อมมัน สิตักกินเลย การกักตัวน่ะเห็นว่าเห็นติงูเพิ่นกักตัวอยู่โรงแรมที่เพิ่นมีสถานที่กักตัว อันนี้เป็นกาแฟป่ะเนี่ย แซ่บแซ่บ นี่แหละคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัว แซ่บ เบิ่งเอา กักตัว การกักตัวมันต้องบ่พบปะกับไผ แม่นบ่อันนี้ยังไปกินข้าวข้างนอก แต่คนไปสร้างกำแพงเมืองจีนดูเฮียน แล้วเป็นโควิดจังไง มันเป็นโควิดโดดบักแท้อีถึกว่าแต่อย่าไปติดคนอื่นเนาะบ่จะว่าบ่ โบพี่น้องมันแสบมันแสบ เค้กมันนิ่ม บ่ เนี่ยการกักตัวมันต้องอยู่บ้านผู้ใหญ่ชมพู่นี่ พี่น้องมันแซ่บอีหลี เสียพวกเจ้าเบิ้ง แล้วก็กินนี่มาก่อน สิไว้ขาดให้พวกเจ้าเบิ้ง ทำงานเพลงงาน เพลงไหนแซ่บ อันนี้ มันเลิศ เลิศทำไมแต่เลย แซ่บแซ่บแซ่บ ไว้หน้าไว้หลังคือบ้าน อันคิดว่ามันแบบว่ามันเป็นคนดังไงคำฝ่าบ่หมดมีทนายเก่ง ทำอะไรตามใจชอบ บางทีเราต้องคิดถึงคนรอบข้างนะ แบบ แบบ คนบดียังสิพวกเจ้ากะ พวกเจ้าหมายถึงว่าแฟนคลับของมันน่ะ อันนี้ไปยกย่องสรรเสริญมันอยู่เนาะมา พอแล้วนี่ เราจะเอาตามสบายขอแค่วิจารณ์ดู นี่อีกอย่างหนึ่ง ระวัง อย่างนี้ก็ตามได้พูดทุกคลิปคือกันนะเอ้าปล่อยมันไปมันด่าหลด ว่ากี่การด่า ที่จังข่อยด่าบักแถหรอก ว่ากี่การด่าหลดเนาะ บักแถเนี่ยเป็นตาดาเลยเนาะ เรื่องนี้ ก็เป็นตาดาดิพวกเราติดตามข่าวมัน มันไม่ข่าวไหนดีเลยบักแถน่ะ เรื่องละอ่ะ